ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตรวจความพร้อมเปิดการท่องเที่ยวเขาพะเนินทุ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน 1 พฤศจิกายน 2564 นี้ พร้อมมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติพิทักษ์ทรัพยากรป่าไม้ประจำปี 2564 ค่ะ นายยุทธพล อังกีนันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายสมหวังเรืองนิวัฒน์ใสนะคะ รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ลงพื้นที่เขาพะเนินทุ่งและบ้านกลางแคมป์นะคะ เตรียมพร้อมเปิดแหล่งท่องเที่ยวในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ที่มาถึงนะคะ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายวราวุฒิศิลปอาชา เพื่อสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลค่ะ ในการเปิดประเทศนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด พร้อมติดตามการจัดตั้งป้ายมรดกโลกบริเวณริมเขื่อนแก่งกระจานค่ะ ของสถานการณ์น้ำนะคะ ในเขื่อนแก่งกระจานติดตามการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณเกาะพลับพลาค่ะ สถานที่เคยรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ติดตามการเตรียมการมาตรฐานหรือมาตรการนะคะ การท่องเที่ยววิถีใหม่ New Normal และความปลอดภัยในการท่องเที่ยวค่ะ มอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติพิทักษ์ทรัพยากรป่าไม้ประจำปี 2564 มอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ช่วยเหลือราชการกรมอุทยาน มอบใบประกาศเกียรติคุณผู้ปฏิบัติการดีเด่นนะคะ ณ ห้องประชุมวอลรูมอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ ด้านนายพิชัยวัชระวงศ์ไพบูลย์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรีกล่าวว่าการเตรียมการในครั้งนี้ค่ะ ได้รับความร่วมมือจากนายอิทธิพลไทยกมลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน หัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตัวแทนผู้ประกอบการเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวค่ะ